คุณผู้ฟังเคยมีอาการนี้กันไหมคะ อาการที่งานเยอะมากๆ ทำงานไม่ทัน พอทำงานไม่ทันงานก็ถูกสะสมไปเรื่อยๆ ยิ่งงานสะสมเรื่อยๆ ความเครียดก็ยิ่งทวีคูณ ยิ่งใกล้กำหนดความวิตกกังวลก็แอทแทกคุณทันทีนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังมีอาการเหล่านี้ Keep Me Busy EP นี้เหมาะกับคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน EP ที่ 102 นะคะ ใน EP นี้จะมาชวนคุยกันถึงเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งกันค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยนะคะ เหมือนจะมองแล้วเนี่ยเป็นปัญหาเล็กๆ แต่รู้หรือไม่ว่าการที่เพาะบ่มนิสัยเล็กๆ ที่เป็นนิสัยที่เราคิดว่ามันเป็นนิสัยที่ไม่ดี เป็นการพอกงานเพิ่มพูนงาน หรือว่าเลื่อนงานของเราออกไปไม่ทำให้เสร็จสักทีนั้น ส่งผลกระทบหลายๆอย่างกับตัวเราเอง และก็คนรอบข้าง รวมถึงความสัมพันธ์ ยังรวมถึงสุขภาพกายและสุขภาพใจด้วยนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเฮ้ยแค่นิสัยเล็กๆ นิสัยเดียวคือการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีปัญหามากมายขนาดนี้ เราก็เลยจะมาชวนคุยกันว่า แล้วเราจะทำยังไงให้ลดละเลิกนิสัยผัดวันประกันพรุ่งเหล่านี้ได้นะคะ ต้องบอกว่า EP นี้เนี่ยเกิดขึ้นมาจากการที่อยู่ดีๆวันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราเครียดแล้วก็วิตกกังวลจังเลยนะคะ กับงานต่างๆ งานมันก็เยอะมากเป็นปกติของมันเนี่ยแหละ แต่ทำไมช่วงนี้เราถึงมีความวิตกกังวล มีความเครียดสะสมจนถึงขั้นเอาไปฝันนะคะ ว่าโดนตามงาน ฝันว่าอุ๊ยเจ้านายเดินมาตามงานแล้ว เพื่อนร่วมงานก็มาตามงาน ลูกค้าก็มาตามงาน แถมพอใกล้ๆตื่นนะคะ ก็จะมีอาการเหมือนคิดงานนะคะ คิดว่าเฮ้ยวันนี้ต้องทำอะไร วันนี้ทำอันนี้แล้วหรือยัง แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมานะคะ พอเป็นอย่างเงี้ยนะคะ มาเป็นเกือบเดือนเลย ก็คิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องมาคุยกับตัวเอง แล้วก็มาสะสางปัญหานี้สักทีนะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณผู้ฟังมีปัญหาเหล่านี้เหมือนกันหรือเปล่า โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่งานเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เราก็รู้สึกทำไม่ทัน ทีนี้เนี่ยสิ่งแรกที่เอมทำนะคะ ก็คือการที่เราลอง self talk กับตัวเองดูก่อนว่าความเครียดหรือความวิตกกังวลต่างๆ ที่เรากำลังเจออยู่นั้น หรือว่าเรากำลังประสบอยู่นั้น มันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ เราก็มีการคุยกับตัวเอง แล้วก็เหมือนให้เวลากับตัวเองในการคิดถึงเรื่องนี้ว่าเฮ้ยเราไม่อยากจะมีชีวิตแบบนี้ต่อไปแล้ว เพราะว่าเรายังเหลือเวลาอีกตั้งหลายปีในการที่จะต้องทำงาน แล้วก็อายุเท่านี้ ภาระงานเนี่ยถ้าเติบโตไปภาระงานมันก็จะมากขึ้นกว่านี้ นี่เราแบบเป็นแค่ junior manager เองนะ งานภาระหน้าที่เราก็ยังไม่ได้เยอะขนาดนั้นทำไมเราถึงเกิดความเครียดทำไมเราถึงรู้สึกวิตกกังวลตลอดเวลาเลยนะคะซึ่งสิ่งนี้ไม่ดีแน่ๆถ้าส่งผลกับเราในระยะยาวนะคะก็เลยคิดว่าอ่ะต้องปฏิวัติตัวเองแล้วแหละมันก็เลยเกิดการที่เราต้องมา self talk ก่อนนะคะกับตัวเองว่าเราจะจัดการปัญหาเรื่องนี้ยังไงมันเกิดขึ้นจากอะไรเราต้องเข้าใจปัญหาที่ตอนนี้ปัญหาเราที่เราเจออยู่นั้นคืออะไรนะคะพอคิดได้แล้วว่าจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากการที่เรามีงานค้างๆเยอะมากโดยเฉพาะงานที่มันสำคัญแต่มันไม่เร่งด่วนแล้วเราก็ดึงงานนี้ประวิงเวลางานนี้จนในที่สุดมันก็เกือบเกือบจะถึง deadline หรือว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำงานนี้ประกอบกับงาน daily ต่างๆนะคะงานที่แบบเป็นงานแทรกบ้างงานอะไรบ้างพอมารวมตัวกันนะคะก็บูมเป็นโกโก้ครันช์เลยนะคะเกิดความเครียดระเบิดออกมาแล้วก็เกิดความวิตกกังวลระเบิดขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วว่าอ๋อจริงๆปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่งานที่มันไม่ได้ด่วนแต่มันสำคัญและเราก็ไม่ยอมลงมือทำสักทีนะคะทีนี้มันก็ถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องมาสะสางปัญหานี้กันนะคะเอมคิดว่าถ้างานไหนที่มันสำคัญแล้วก็เร่งด่วนเนี่ยคุณผู้ฟังหรือแม้กระทั่งตัวเอมเองเนี่ยก็มักจะทำมันทันทีเพราะเรารู้ว่ามันเร่งด่วนแล้วมันก็สำคัญด้วยเพราะฉะนั้นมันต้องการเวลาในการที่จะรีบสะสางมันทำให้เสร็จแล้วก็ตัดสินใจณวินาทีนั้นเพราะว่ามันเร่งด่วนแล้วสิ่งนี้เรามักจะโฟกัสกับมันนะคะมันสำคัญแล้วมันก็เร่งด่วนเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งนี้จะมักจะถูกทำไปก่อนแต่เจ้าก้อนงานก้อนหนึ่งที่เรามักจะละเลยหรือว่าเป็นงานที่มันสำคัญแต่มันไม่ด่วนอ่ะมันรอได้บางอย่างมันรอได้แล้วเราก็รอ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 จนกระทั่งมันถึง due date หรือมันถึง deadline ที่เราจะต้องส่งงานนี้แล้วนะคะมันก็เลยแบบทำให้เราแบบเฮ้ยมันสำคัญแต่ทำไมเราถึงไม่ให้เวลากับมันนี่แหละค่ะนี่คือเจ้างานที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหาของเราในช่วงขณะนี้นะคะซึ่งเขาก็บอกว่าผลจากการที่เราผัดวันประกันพรุ่งที่เรื้อรังเนี่ยมันส่งผลระยะยาวกับชีวิตครอบครัวแล้วก็การงานของเราเลยนะคะลองมานั่งดูว่าเฮ้ยเจ้างานก้อนเนี้ยมันส่งผลยังไงกับชีวิตเราบ้างเวลาที่เรามีงานค้างทำไม่เสร็จเราก็จะมีการคิดวนแล้วว่าเฮ้ยงานนี้ทำหรือยังพอไปทำงานอื่นสักพักก็จะกลับมาแล้วคิดว่าเฮ้ยงานนี้เราทำหรือยังนะพอยังไม่ได้ทำนะคะพอมันยิ่งใกล้ deadline ใกล้ถึงเวลาที่เราจะต้องส่งงานนี้แล้วหรือว่าจะต้อง present งานนี้แล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มเครียดนะคะพอเครียดแล้วก็ยังไม่ได้ทำมันก็จะวนไปอีกมันก็จะเริ่มจิตตกวิตกกังวลเอาไปฝันบางทีก็เริ่มมีอาการเหวี่ยงวีนใส่คนรอบข้างเหวี่ยงวีนใส่คนในทีมใส่ครอบครัวหรือคนที่อยู่รอบตัวเราปัญหามันเกิดขึ้นจากจุดเล็กๆจุดนี้เองที่มันทำให้เกิดปัญหาที่มันใหญ่มากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ฟังมีปัญหาเหล่านี้เจอคล้ายๆกันเราจะต้องรีบตัดปัญหานี้ให้เร็วที่สุดนะคะแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะจากผลการวิจัยนะคะจาก Stockholm University นะคะนี่ก็ reference ข้อมูลมาจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า voathai.com .com นะคะซึ่งก็จะพูดถึงเรื่องจิตวิทยาเกี่ยวกับเรื่องของการผัดวันประกันพรุ่งไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะเขาบอกว่าการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ยมันเป็นวิธีการที่คนเราจัดการกับอารมณ์แล้วก็จิตใจของตัวเองนะคะยกตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยนะคะแทนที่เรารู้ว่างานนี้เราจะต้องทำให้มันให้เสร็จเรารู้ว่ามันจะต้องถึงกำหนดแล้วแต่เราอาจจะเลือกไปออกกำลังกายแทนที่จะทำงานให้เสร็จแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยออกกำลังกายนี่แหละมันมีประโยชน์สิ่งนี้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าการชดเชยทางจิตใจซึ่งมันจะทำให้เรารู้สึกดีขึ้นแม้ว่าเราจะต้องเลี่ยงงานที่เราจะต้องทำเอ็มคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะมีปัญหาเหล่านี้เหมือนกันนะคะการที่แบบบางทีเราอาจจะยังไม่เริ่มงานเพราะเราคิดว่าถ้าเรารออีกหน่อยมันจะหาทางที่ทำงานแล้วสมบูรณ์แบบมากขึ้นทำงานแล้วมันจะมีเวลาคิดหรือว่าเราคิดว่างานนี้มันน่าจะสนุกขึ้นในอนาคตถ้าคุณผู้ฟังมีอาการคล้ายๆกันเหล่านี้นะคะเราก็มีคำแนะนำเพื่อแก้ไขปัญหาหรือว่านิสัยการผัดวันประกันพรุ่งของคุณผู้ฟังมาให้ฟังกันนะคะเพื่อที่เราจะได้จัดการปัญหาออกมาแล้วก็พยายามแยกปัญหาออกมาเป็นชิ้นๆแล้วเราจะได้แก้ปัญหามันได้อย่างถูกจุดมากขึ้นนะคะข้อแรกก็คือว่าเราต้องกำหนดงานที่เราจะทำไว้จัดเป็นส่วนๆโดยที่จัดลำดับความสำคัญของงานนะคะอันนี้เองก็ลองเขียนเล่นๆนะเนาะเขียนออกมาว่าเรามาดูซิว่าเจ้าก้อนงานที่เราบอกว่ามันเยอะมากๆเนี่ยเรามาลองแยกส่วนกันซิเอาเจ้า to do list ที่มันเขียนไว้นี่แหละเอามาจัดลำดับความสำคัญของงานกันดูนะคะแกนแรกนะคะก็คือแกนที่สำคัญมากแล้วก็สำคัญน้อยนะคะอีกแกนหนึ่งก็คือแกนอาจจะเป็นแกน x นะคะที่บอกว่าแบบเป็นงานที่เร่งด่วนหรือว่าไม่เร่งด่วนนะคะมันก็จะถูกจัดลำดับงานอยู่4ประเภทด้วยกันหลักๆนะคะนั่นก็คืองานที่มันมีความสำคัญมากๆแล้วมันก็เร่งด่วนด้วยงานเจ้างานก้อนนี้เนี่ยนะคะมักจะถูกจัดการเป็นลำดับแรกๆเพราะว่ามันสำคัญแล้วมันก็เร่งด่วนด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะโดยปกติงานเจ้างานก้อนนี้นะคะจะถูกจัดการทำให้เสร็จโดยเร็วที่สุดเพราะฉะนั้นก้อนนี้จะไม่น่าห่วงเท่าไหร่ยังไงเราก็ต้องทำมันอยู่แล้วเพราะว่ามันเหมือนแบบไฟไหม้บ้านแล้วมันสำคัญมากมันเร่งด่วนมากเพราะฉะนั้นงานนี้เราจะจัดการมันได้อย่างดีนะคะแต่มันจะมีก้อนงานอีกก้อนหนึ่งซึ่งมันจะเป็นปัญหาที่เรามักจะละเลยมันนั่นก็คือเจ้าก้อนงานที่เป็นงานสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนค่ะโดยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นงานที่ต้องใช้สมองต้องใช้เวลาแล้วมันส่วนใหญ่มันจะเป็นงานเพื่อการพัฒนาไปข้างหน้าในระยะยาวเช่นการตั้งเป้าหมายการทำ strategy ต่างๆนะคะซึ่งงานก้อนนี้เนี่ยมักจะถูกละเลยตอนแรกมันก็ไม่ด่วนแต่ว่าพอระยะเวลาผ่านไปเรื่อยๆอะค่ะเราก็จะพบว่าเฮ้ยมันใกล้ deadline แล้วมันถึงกำหนดแล้วที่เราจะต้อง present แผนมันถึงกำหนดแล้วที่เราจะต้องรีบจัดการมันจากงานที่มันสำคัญและไม่เร่งด่วนมันจะกลายเป็นงานเร่งด่วนเพราะว่าเราสะสมเจ้าก้อนงานนี้ไว้แล้วไม่ทำให้เสร็จแต่มันก็เป็นงานที่สำคัญเหมือนกันนะคะเอมก็มาคุยกับตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วพอเรามานั่งจัดลำดับความสำคัญงานของตัวเองเนี่ยนะคะเราก็ไปเจอว่า ไอ้ก้อนงานนี้แหละที่มันทำให้เราทำงานไม่เสร็จแล้วเรารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรที่มากวนใจตลอดเวลา มันก็คืองานก้อนนี้เนี่ยแหละค่ะ เป็นงานที่เราต้องพัฒนาไปข้างหน้า แต่เราไม่มีเวลาให้กับมันเลย ลองคิดดูนะคะ ถึงงาน ถึง to do list ที่คุณผู้ฟังกำลังทำอยู่ แล้วงานที่มันทำให้พ่อขางหมูที่สุด หรือเป็นงานที่เราผัดวันประกันพรุ่งเยอะที่สุด คือเจ้างานก้อนนี้หรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นงานก้อนนี้นั่นแหละค่ะ นี่คือปัญหาของเราหลายๆคนที่เกิดขึ้นจากการที่เราแบบมันไม่ด่วนอะเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน ไว้ก่อนนะคะ คำพูดเหล่านี้ล้วนทำให้งานเจ้าก้อนงานนี้เนี่ยไม่เสร็จตามเวลานะ พอเราแยกส่วนงานอย่างนี้นะคะ เราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่างานไหนที่เราจะต้องโฟกัสกับมันมากขึ้น ให้เวลากับมันมากขึ้นนะคะ ทีนี้ค่ะ มาถึงเจ้างานอีกก้อนหนึ่งคือก้อนที่3 ก้อนงานนี้เนี่ยขอเรียกว่างานแทรกนะคะ งานแทรกส่วนใหญ่จะเป็นงานที่เร่งด่วน แต่ก็ไม่ได้สำคัญอะไร แต่ว่าด่วนนะคะ งานเหล่านี้เนี่ยมักจะแทรกเข้ามาแล้วก็ทำให้แผนงานทั้งหลายทั้งปวงของเรานั้น มันล้วนแต่รวนไปทั้งหมดนะคะ จากที่เคยคิดว่าเฮ้ยเช้านี้ฉันจะต้องทำสิ่งนี้ให้เสร็จแน่นอน แต่ดันมีสายหนึ่งโทรเข้ามาว่าขอข้อมูลนี้ด่วนจะต้องใช้แล้วภายใน1ชั่วโมงนะคะ เจ้างานก้อนที่มันสำคัญแล้วก็ไม่เร่งด่วนอ่ะ มันก็เลยถูกเลื่อนออกไปแล้วก็ถูกแทนที่ด้วยงานแทรกเหล่านี้ เจ้าก้อนงานนี้แหละค่ะที่บางครั้งเราอาจจะต้องเซโนกับมันบ้าง หรือว่าอาจจะต้องถามว่างานนี้เนี่ยสามารถรอได้จนถึงกี่โมง หรือว่างานนี้เนี่ยมันใช้เวลาในการทำมากน้อยแค่ไหน หรือว่าเราสามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นๆที่จะมาช่วยเจ้างานแทรกนี้แทนที่เราได้หรือเปล่านะคะ อันเนี้ยเจ้าก้อนงานนี้แหละที่ก็เป็นผลนะคะ เป็นปัญหาทำให้เกิดงานที่เราตั้งใจจะทำแล้วไม่ได้ทำ เพราะฉะนั้นเราจะต้องจัดการงานก้อนนี้เหมือนกันโดยการอาจจะแบบเรารู้ว่าด่วน แต่ว่ารอได้จนถึงกี่โมง หรือว่า deadline ในการที่จะต้องส่งงานนี้คือเมื่อไหร่นะคะ บางทีอาจจะไม่ได้ด่วนอย่างที่เขาบอกก็ได้ บางทีมันอาจจะรอได้ รอถึงพรุ่งนี้ได้ไหมคะ หรือว่าบ่ายนี้ส่งให้ได้หรือเปล่า หรือว่างานนี้แบบไม่ทันจริงๆ เรามีงานที่มันสำคัญจริงๆ จะต้องทำ เพราะฉะนั้นถ้ารอได้เราสามารถช่วยได้นะ แต่ต้องรอสักนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการจัดการแล้วก็บริหารลำดับความสำคัญของงานที่จะทำให้งานเราไม่คั่งค้างนะคะ เจ้าก้อนสุดท้ายนะคะ เป็นก้อนที่ขอเรียกว่าเป็นงานที่ใช้เวลากับมันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่า return กลับมาหรือผลงานที่ได้กลับมาเนี่ย มันไม่ได้คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นงานที่ก็ไม่ได้สำคัญมาก แล้วก็ไม่ได้เร่งด่วนมาก ซึ่งเราสามารถทำได้ในช่วงเวลาที่พลังเราหมดแล้ว นั่นก็คือช่วงบ่ายนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะการจัดการอีเมลต่างๆ หรือว่าการชิดแชท หรือว่าการประชุมในเรื่องที่แบบไม่ได้ต้องใช้สมองมากๆ ไม่ได้ยากมากๆ อาจจะเป็นการแบบอัปเดตข้อมูลต่างๆนะคะ มีการ discuss กันนิดหน่อย หรือว่าการที่เราจะต้องตอบไลน์ลูกค้า หรืออะไรก็ตาม เหล่านี้เนี่ยเราเสียเวลาไปกับงานตรงนี้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าเจ้าก้อนนี้เราสามารถที่จะบริหารจัดการงานที่มัน consume เวลาของเราได้ยังไง เช่น บางงานสามารถที่จะ reprocess ของมันได้ไหม สามารถลดงานตรงนี้ได้หรือเปล่า หรือเราสามารถที่จะใช้เครื่องมืออะไรมาช่วยให้การทำงานสำหรับงานเจ้าก้อนที่มันไม่ด่วนแล้วมันก็ไม่ได้สำคัญมากเนี่ยทำให้มันลดเวลาไปได้ เพื่อที่เราจะได้มีเวลามากขึ้นในการไปทำงานที่มันสำคัญแล้วก็ไม่ได้เร่งด่วน แต่ว่ามันเป็นผลงานและเป็นหน้าเป็นตาให้กับคุณนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเรารู้แล้วว่าเนี่ยเรามากำหนด category ของงานเหล่านี้ เราเริ่มจัดลำดับความสำคัญของงาน เราจะเริ่มเห็นแล้วว่า ทำไมงานที่มันสำคัญหรือว่างานที่เป็นผลงานเป็นหน้าเป็นตาของเรามันไม่ถูกทำสักทีเพราะบางงานมันรอได้บางทีรอแล้วก็ลืมแล้วก็มานึกได้อีกทีก็คืออ้าวถึงเวลาจวนตัวถึงเวลาที่จะต้องทำแล้วถึง deadline แล้วนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรากำหนดเป้าหมายของการทำงานหรือว่าการกำหนดไทม์ไลน์ต่างๆแล้วก็จัดลำดับความสำคัญของงานนะคะเป็น type ต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ชัดว่าเฮ้ยเราเสียเวลากับงานอะไรไปค่อนข้างมากแล้วเราใช้เวลาอะไรกับงานสำคัญแล้วมันน้อยไปหรือเปล่านะคะมันก็จะช่วยเราที่จะช่วยบริหารจัดการเวลาแล้วก็การทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าพอมานั่งเขียนแล้วรู้สึกว่า รู้สึกโล่งใจขึ้นแล้วว่าเรารู้แล้วว่าปัญหาของเราอยู่ตรงไหนเราควรจะต้องเพิ่มเวลาให้กับงานไหนแล้วควรจะต้องลดเวลากับงานไหนลงไปบ้างนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะขั้นตอนต่อมาคือขั้นตอนที่ยากที่สุดนั่นก็คือการลงมือทำค่ะเรารู้แล้วหรอว่าเรามีงานที่รอเราอยู่เราจัด category ของงานเราจัดลำดับความสำคัญของงานเรียบร้อยแล้วทีนี้เนี่ยการลงมือทำนะคะงานยากๆที่ต้องใช้เวลาต้องใช้รวบรวมความกล้าต่างๆเราคุยกันหลายๆ EP ของ Keep Me Busy เลยนะคะนั่นก็คืองานยากให้ทำตอนเช้าแต่ว่าตอนเช้าถ้าเราเริ่มพร้อมๆกับคนอื่นสมมติคุณเริ่มงานตอน 8 โมง 8 โมงอาจจะมีสายเข้ามาแล้วแล้วมันเป็นงานแทรกแล้วคุณไม่สามารถจัดการชีวิตตัวเองหลังจากนี้ได้แล้วเพราะมันมีงานแทรกงานด่วนงานอะไรต่างๆเข้ามาเพราะฉะนั้นลองเริ่มงานให้เร็วขึ้นสักครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนะคะคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ย1ชั่วโมงนี้ที่เริ่มงานเร็วกว่าคนอื่นมันเหมือนทำงานที่มันแบบเราจะต้องจัดการหรือว่าสะสางได้ดีมากขึ้นนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองก็มีโอกาสที่จะได้สะสางงานล่วงหน้า1ชั่วโมงก่อนที่จะคนอื่นจะเริ่มงานเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราได้เวลามากขึ้นเราก็สามารถจัดการงานที่เราคิดว่ามันยากมันสามารถสำเร็จได้อาจจะด้วยพลังสมองของเรามันยังมีอย่างเต็มเปี่ยมแล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำสิ่งนี้ให้เสร็จสักทีเพราะว่ามันกวนใจแล้วก็สร้างความวิตกกังวลให้กับเราเหลือเกินนะคะ หรือเราเคยคุยกันนะคะใน Keep Me Busy ใน EP ของการตื่นก่อนคนอื่นเนาะในหนังสือเขาก็บอกว่าเฮ้ยตื่นตี 4:30 ตื่นตี 5เพื่อมาทำงานที่เราคิดว่าเราอยากจะทำมันให้สำเร็จหรือว่าเรียนรู้ skill ใหม่ๆคุณอาจจะเริ่มทำแบบ extreme แบบนี้ไปเลยก็ได้ขอเริ่มตี 5ขอทำให้เสร็จงานที่มันคิดว่ามันยากจริงๆแล้วหลังจากนั้นวันทั้งวันมันจะรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ได้เครียดมากไม่ได้กังวลมากเพราะว่างานยากๆหรืองานสำคัญได้ถูกจัดการไปเรียบร้อยก่อนที่คนอื่นเขาจะมายุ่งวุ่นวายกับชีวิตเราตามตารางเวลาปกตินั่นเองนะคะทีนี้พอเราสะสางอะไรยากๆไปแล้วอะครึ่งวันหลังหรือว่าช่วงบ่ายหลังทานอาหารเนี่ยนะคะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถที่จะทำงานที่มันแบบไม่ได้สำคัญไม่ได้ด่วนมากจัดการอีเมลอะไรต่างๆของคุณหรือว่าเป็นงานที่แบบต้องคุยกับลูกค้า get feedback หรืออะไรก็ตามนะคะที่มันไม่ต้องใช้พลังสมองมากมันก็จะทำให้เรารู้สึกสบายๆในช่วงบ่ายไม่ได้เครียดมากเพราะว่างานสำคัญหรือว่างานที่มันแบบด่วนๆได้ถูกจัดการไปแล้วตั้งแต่ช่วงเช้านั่นเองนะคะทีนี้ค่ะอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะขั้นตอนที่3คือการรีมายตัวเองว่าเราต้องทำงานให้เสร็จหรือทำงานให้สำเร็จเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองหรือเพื่อผลที่ดีกับตัวเองในอนาคตหรือว่าในระยะยาวนะคะแล้วก็คอยเตือนตัวเองว่าการเลื่อนการทำงานนี้ออกไปไม่ได้ทำให้งานนี้ง่ายขึ้นแล้วก็ไม่ได้ทำให้งานนี้สนุกขึ้นในอนาคตเพราะฉะนั้นทำมันให้เสร็จๆไปเถอะเพราะเดี๋ยวมันจะมีงานใหม่รอเราอยู่การเลื่อนออกไปไม่ได้ทำให้เรารู้สึกสบายขึ้นแต่มันจะสร้างความวิตกกังวลหรือความเครียดของเราให้มากขึ้นถ้าเราคอยรีมายตัวเองแบบนี้เนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าเราต้องรักษาจิตใจของตัวเองให้มันดีด้วยการทำให้มันเสร็จเถอะเพราะเรารู้แล้วว่าการที่มันทำให้ค้างไปเรื่อยๆมันเหมือนวงจรที่ไม่รู้จบพอเริ่มมีงานใกล้ deadline เครียดวิตกกังวลเหวี่ยงวีนจิตตก burnout แล้วก็กลับมาเริ่มใหม่งานใหม่เข้ามาวน loop เดิมนะคะเหล่านี้อาจจะทำให้เราเกิดภาวะซึมเศร้า burnout รู้สึกว่าเหนื่อยกับงานทั้งที่จริงๆแล้วมันเกิดขึ้นจากการที่เราผัดวันประกันพรุ่งกับงานที่เราควรจะทำให้เสร็จตั้งแต่วันนี้แล้วก็เลื่อนมันออกไปเรื่อยๆเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยกับการทำงานนะคะต่อไปค่ะเราก็ควรจะต้องให้บทลงโทษกับตัวเองบ้างเวลาที่เราทำงานนั้นๆไม่เสร็จตามเวลาที่เราตั้งใจไว้หรือว่าวางไทม์ไลน์ของเราเอาไว้นะคะเราอาจจะให้บทลงโทษเล็กๆน้อยๆกับตัวเองถ้าเราจะต้องเลื่อนงานของตัวเองออกไปเช่นเป็นวันพรุ่งนี้เดี๋ยวทำพรุ่งนี้เช้าแล้วกันทำก็ได้เพราะฉะนั้นคุณอาจจะลงโทษตัวเองว่าถ้าทำงานนี้ไม่เสร็จในวันนี้ก่อน 5 โมงเย็นซีรีส์ที่จ่อจะมาในคืนนี้ คุณจะไม่ได้ดูมันนะเราอาจจะต้องกระตุ้นตัวเองด้วยการให้บทลงโทษกับตัวเองบ้างนะคะอาจจะแบบเล็กๆน้อยๆไม่ต้องสร้างความเครียดอะไรมากแต่ว่าเรารู้สึกอุ๊ยไม่ได้นะถ้างานไม่เสร็จฉันก็จะไม่ได้ดูซีรีส์นะคะจะไม่ได้เจอสามีแห่งชาติในวันนี้เพราะฉะนั้นไม่ได้ต้องทำให้เสร็จนั่นเองนะคะข้อ5นะคะเราพูดกันหลายรอบมากๆกับการให้รางวัลตัวเองเมื่อเราทำงานอะไรสำเร็จหรือว่าเรามีความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวันแล้วเราทำสำเร็จแล้วเป็น small win เพราะฉะนั้นคุณให้สามารถที่จะให้รางวัลกับตัวเองเล็กๆน้อยๆได้เช่นทำงานเสร็จแล้วขอกินกาแฟดีๆสักแก้วหนึ่งขอกินกาแฟที่เราอยากกินกินขนมที่เราอยากกินหรือว่าอาหารที่เราอยากกินเพื่อชุบชูจิตใจให้มันเบิกบานให้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือความสำเร็จที่แบบเราจะต้องทำมันเรื่อยๆเฮ้ยพอทำเสร็จแล้วรู้สึกดีจังเลยนะคะหรือสิ่งที่คุณได้ตอบแทนมาจากการที่คุณทำงานเสร็จหรือสำเร็จตามเวลามันคือความรู้สึกสบายใจแบบนี้นี่เองที่แบบโอ้ยโล่งแล้วโอเคแล้วผ่านแล้วแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือการให้รางวัลกับตัวเองเล็กๆน้อยๆจากการที่เราทำนะครับแล้วมันสำเร็จจริงๆนะคะแล้วที่สำคัญก็คือเราก็ควรจะต้อง self talk กับตัวเองเรื่อยๆหรือว่าคุยกับตัวเองเรื่อยๆว่าอะไรที่เราทำได้ดีแล้วล่ะหลังจากที่เราจัดการข้อ1ถึงข้อ5มาทั้งหมดแล้วเรารู้สึกว่าอะไรที่เราทำได้ดีเราลำดับงานได้ดีขึ้นละเราลงโทษตัวเองแล้วเพราะว่างานนี้ไม่เสร็จเพราะฉะนั้นไม่ต้องดูทีวีจ้ะหรือว่าเราให้รางวัลกับตัวเองอย่างดีแล้วเวลาที่เราทำสำเร็จเรียบร้อยนะคะหรือว่ามีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราจะต้องพัฒนาต่อไปอีกนะคะก็อาจจะคุยกันกับตัวเองเขียนลงไปนะคะว่ามีสิ่งไหนที่ต้องพัฒนาถ้าทำแล้วมันดีขึ้นยังไงบ้างก็อาจจะต้อง feedback กับตัวเองเรื่อยๆแบบนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไม่ว่าการทำงานอะไรก็ตามนะคะสุดท้ายแล้วเราจะต้องรู้สึกว่าเรารู้ว่าจังหวะไหนที่เราจะต้องผ่อนหนักผ่อนเบาผ่อนคลายแล้วก็ดูแลจิตใจแล้วก็ร่างกายของตัวเองให้ดีอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเราก็หวังว่าปัญหาหรือว่าประสบการณ์ที่เราเจอในช่วง1เดือนที่ผ่านมานะคะจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังเพราะเราเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะกำลังเจอปัญหานี้อยู่แล้วก็ไม่รู้จะแก้มันยังไงนะคะเราก็เลยมาแบ่งปันประสบการณ์นะคะให้กับคุณผู้ฟังก็หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์นะคะไม่ว่าคุณกำลังจะประสบปัญหาในเรื่องของการเรียนหรือว่าการทำงานก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะมันอาจจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังหรือว่าคนใกล้ๆตัวก็ได้นะคะเราจะได้รู้ว่าเราจะบริหารจัดการงานของเรายังไงให้มันรู้สึกว่าเรายังอยู่กับมันได้เรามีความสุขแล้วก็งานของเรามันก็สำเร็จตามเวลาที่มันควรจะเป็นนั่นเองนะคะอย่ามองว่าการผัดวันประกันพรุ่งเป็นปัญหาเล็กๆเพราะว่าเจ้าปัญหาเล็กๆหรือนิสัยเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าในเชิงของการทำพฤติกรรมดีๆนิสัยดีๆมันก็ส่งผลอันยิ่งใหญ่ได้ในอนาคตก็เช่นเดียวกันนะคะในทางตรงกันข้ามก็คือเจ้านิสัยที่ไม่ดีเหล่านี้ที่แบบเราพอกงานเอาไว้เราสะสมงานเอาไว้ สุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นปัญหาในอนาคตที่มันไม่เสร็จต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าอันนี้คือปัญหา อันนี้คือนิสัยที่เราจะแก้ไขแล้วก็พัฒนา เริ่มตั้งแต่วันนี้ที่จะแก้ไขมันเล็กๆน้อยๆ แต่ทำไปเรื่อยๆ มันก็จะส่งผลดีกับเราในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็คุณผู้ฟังนะคะ ท่านไหนที่มีเทคนิคที่แบบเฮ้ยอยากจะแบ่งปันกับเรานะคะ ก็สามารถมาแบ่งปันได้ทั้งใน The Infinity นะคะใน Facebook Page นะคะ หรือว่าจะมาคุยกันนะคะใน Direct Message ของ Keep Me Busy Podcast นะคะ ที่เป็น Facebook Page ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือว่าใครที่ติดตาม Blockdit อยู่นะคะ ก็สามารถไปติดตาม Blockdit ของ The Infinity ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าใครเป็นสาย YouTube นะคะ ก็ไปฟังผ่าน YouTube ของ The Infinity ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ EP นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ